ทำไมท่านถึงได้โกรธขนาดนี้กัน ใจเย็นๆเถิด
ทำไมภรรยาที่สองถึงมาที่นี่กัน ลินยาหรือข้าควรเรียกเจ้าว่าภรรยาคนที่สองของนาลันในตระกูลนาลันดี
นายน้อยหนุ่มแห่งโรงเรียนหวู่ฮั่น เรียกตามที่ท่านต้องการเถอะ แต่ท่านไม่ควรวิตกกังวลขนาดนั้น
นาลันเฉียงหัวหน้าของตระกูลนาลันพ่อของนาลันหยุนหยาน
หลินย่าภรรยาคนที่สองของตระกูลนาลัน มีหลายคนที่กำลังจับตามองนางอยู่ ดังนั้นพวกข้ารู้ก่อนใครแน่นอน หากนางกลับมา นางจะไม่หนีไปไหนหรอกเพราะพ่อและปู่ของนางอยู่ที่นี่
ที่จริงข้าไม่สนใจหรอกว่านางจะหนีออกจากบ้านหรือไม่ เจ้ารู้ไหมว่าข้าไม่ชอบบังคับให้ผู้หญิงมาปรนนิบัติข้า
ใช่แล้ว ถูกของท่าน
แต่ตระกูลนาลันขอร้องให้ข้าช่วยข้าคนคนนั้นหามาให้ข้า100เหรียญทองแล้วข้าจะช่วยพวกเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลนาลันจะสามารถจ่าย100เหรียญทองได้ ช่างน่าเสียดายแต่พวกเจ้ายังมีทางเลือกอื่นให้นาลันหยุนหยานเข้าร่วมกับข้า ชีวิตของนางจะต้องพังทลายหากนางเข้าร่วมในโรงเรียนวูฮั่นแต่เพื่อตระกูลนาลันพ่อขอโทษนะ เจ้ามีหินวิเศษไม่พอแล้วนาลันหยุนหยานก็หนีไปแล้วข้าไม่มีอะไรที่ต้องการแล้วข้าคิดว่าจะได้หินวิเศษเยอะๆหรือไม่ก็ได้หญิงงามสักคนแต่ตอนนี้ความฝันของข้าถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
เดี๋ยวก่อนนายน้อย
หยุนหยานกลับมาแล้วนางอยู่ในสวนหลังบ้านกับท่านปู่
จับนางไว้เผื่อนางจะหนีอีกครั้ง
ได้เลย ทำไมนางถึงกลับมาล่ะมันจะดีกว่านี้ถ้านางหนีไปซะ
สวนหลังบ้านตระกูลนาลัน ท่านปู่นี่คือน้ำพุวิเศษเลเวล1จากภูเขาราชา พี่โฉย่าบอกว่ามันสามารถช่วยฟื้นฟูความแข็งแกร่งของท่านได้ นางลองแล้วถึงได้บอกว่ามันทรงพลังมาก นางยังบอกด้วยว่าเลเวล2สามารถรักษาบาดแผลได้ และเลเวล3ก็เป็นยาแก้พิษได้ มันช่างฟังดูเกินจริง แต่เลเวล1ก็ทรงพลังเช่นกัน ท่านลองดื่มดูก่อน ข้าได้เข้าร่วมในภูเขาราชา แล้วข้าก็ได้รับสิทธิ์ 30% ในการขายแอปเปิลจากท่านซู แอปเปิลสามารถกำจัดสารพิษที่เกิดจากเม็ดยาได้ แล้วตอนนี้เราก็จะสามารถหาหินวิเศษได้มากพอ ที่จะขอให้นายน้อยหนุ่มช่วยจัดการกับคนคนนั้น ทั้งหมดนี่มันเป็นความผิดของข้าเอง ถ้างั้นท่านปู่คงจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้ ท่านปู่ขอให้ท่านหายเร็วๆด้วยเถอะ ภรรยาคนที่สองถึงกับต้องการส่งข้าไปโรงเรียนหวู่ฮั่น ข้าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้ว หยุดคร่ำครวญได้แล้ว เจ้าเป็นคนที่ทำให้ท่านปู่บาดเจ็บหนัก ตระกูลนาลันกำลังทุกข์ทรมาน เอ๊ะ นั่นอะไรนะ น้ำจากภูเขาวิเศษอันทรงพลังข้าได้มาจากภูเขาราชาอยากให้ท่านปู่ลอง ท่านปู่อ่อนแอมากตอนนี้หยุดให้ท่านทานของที่ไม่มีประโยชน์ได้แล้ว ออกไปจากที่นี่เลย โอ๊ย ไม่นะ
อย่าทำร้ายใบหน้าที่สวยงามของนางนะลินย่าช่างโหดร้ายจริงๆ
ท่านพ่อ
ทำตามคำพูดของภรรยาที่สองเถอะเข้าร่วมในโรงเรียนวูฮั่นตระกูลนารันจะขอบคุณเจ้ามาก
แต่ข้าได้เข้าร่วมกับภูเขาราชาแล้วท่านสู่มอบสิทธิ์การขายให้ข้า 30% แล้วเราก็จะสามารถหาเงิน100เหรียญทองได้จากการขายแอปเปิ้ล เจ้าช่างสำส่อนเสียจริงเจ้าเข้าร่วมสำนักระดับล่างอย่างนั้นได้ยังไงกันข้าอยากให้ลูกข้าเข้าร่วมกับบูฮั่นเลย ตอนนี้เจ้ามาบอกว่าเข้าร่วมกับที่อื่นแล้วงั้นเหรอ
ลินย่าอย่าให้มันมากเกินไปเจ้าเป็นแม่เลี้ยงของนางดังนั้นถือว่านางก็เป็นลูกสาวของเจ้าด้วยนะ
ท่านพี่คนรับใช้ของเราทุกคนที่ออกไปทำธุรกิจขาหักก็เพราะคนคนนั้นท่านปู่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของนางแล้วพวกเราต้องมาขอร้องนายน้อยหนุ่มให้ช่วยแต่นางกลับไปเข้าร่วมกับที่อื่นนะตระกูลนารันหมดหนทางแล้ว
หยุนหยานเพื่อช่วยตระกูลของเราได้โปรดเข้าร่วมกับนายน้อยหนุ่มเถอะ
ท่านพ่อ ใครกันที่สามารถ มันต้องมีทางอื่นสิ ช่วยข้าได้ ฝันไปเถอะตระกูลนารันทำข้าผิดหวังเป็นอย่างมาก
นางกำลังจะหนีไปแล้วตามไปจับนางไว้
นางตัวแสบ ช่วงกลางดึกณวิลล่าแห่งภูเขาราชา
มันคืออะไรนะ ข้าได้โอกาสในการเสี่ยงโชคเพราะชวนหยุนหยานเข้าร่วมที่นี่แต่ข้ากลับได้รับของไร้ประโยชน์แค่ชิ้นเดียวงั้นเหรอข้าใช้ชีวิตมา2ชั่วอายุคนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องศึกษาวิธีการวิ่ง
บันทึกลับ skill การวิ่ง
เอาละข้าขอเรียนรู้มันก่อนแล้วกันเพราะระบบจะไม่ให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพต่ำแน่นอน ใช้การ์ด ฟังข้านะ ที่นั่นศพและเลือดเกลื่อนไปหมด ปลาตายนับหมื่นตัวลอยอยู่บนน้ำมันเหม็นมากทะเลสาบนั้นใสมากแต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในทะเลสาบเลย ข้าเดินผ่านไปและสัมผัสได้ถึงความแค้นของปลาที่ตายนับหมื่นมันคือ ทะเลสาบผีสิง แอะ ผีหลอก
ไม่
มันเที่ยงคืนแล้วนะพวกเจ้ากำลังทำอะไรกันการละเล่นไฟฉายน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอฮันต้าเผิง ขออภัยฝ่าบาทพวกเราแค่เบื่อๆนะ
ความผิดเจ้าหยุดตะโกนได้แล้วมันทำให้ข้ากลัวจนข้าทำให้โมโม่หล่นบนพื้นเลย
มันน่ากลัวจริงๆนะ เหม็นเน่าเหรอความไม่พอใจเจ้ากำลังพูดถึงอะไรอยู่นะ ทะเลสาบนั้นน่ากลัวจริงๆนะข้าสงสัยว่าจะมีสัตว์ประหลาดไปอาบน้ำหรือนอนที่นั่นทะเลสาบนั้นดูสกปรกแต่น้ำมันก็ใสมากมันทำให้ข้าสับสนจริงๆข้าคิดว่าพวกเราควรไปที่นั่นด้วยกันไปจับหรือไม่ก็ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นซะ ข้ากลายเป็นสัตว์ประหลาดหลังจากอาบน้ำงั้นเหรอแล้วยังต้องการที่จะฆ่าข้าด้วย เอาละงานของเจ้าคือจัดการกับปลาที่ตายนับหมื่นด้วยตัวเจ้าเอง ไม่นะพวกมันเหม็นมากข้าขอโทษฝ่าบาท ฮ่าฮ่าฮ่า
สาวกของภูเขาราชาซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่เป็นระยะทาง100 ไมล์กำลังขอความช่วยเหลือ
หัวเข็มขัดนี้สามารถส่งเสียงเข้าในหัวของเราได้ด้วยอัศจรรย์ ระยะทาง100 ไมล์
มีคนขอความช่วยเหลือ
ต้องเป็นหยุนหยานแน่นอน
ช่วยชีวิตสาวกทันทีหากได้รับข้อความนี้
เจ้าอยู่บ้านนะเซียวเซียวฮันต้าเผิงและไปเซียวหลงตามข้ามา
ระวังตัวกันด้วยนะ
ไปกันวิ่งกันไปเถอะไปเซียวหลงเจ้านำทางเลยได้เลย สหภาพสมาชิกจากภูเขาราชาโคตรเจ๋งพวกเราไม่มีอาวุธหรือรถม้าเราหาเลี้ยงชีพโดยการไถพรวนดินแล้วเรากำลังไปที่นั่นโดยทักษะการเคลื่อนไหวของร่างกายเท่านั้นข้าอยากจะตะโกนดังๆไปเลย ไปลุยกันเลยลูกพี่ เขาเรียกราชาภูเขาว่าลูกพี่งั้นเหรอ บางทีเขาอาจจะเดินทางข้ามเวลามาเหมือนกัน time machine หรือเจ้าเหนื่อยอะไรงั้นหรือ ก็มีบ้างเหนื่อยกับการตัดไม้ต้นไม้ในภูเขาราชาไม่สามารถโค่นได้เลยแต่ว่า time machine คืออะไรเหรอ ทำไมเขาถึงพูดคำแปลกๆหรือว่าปรมาจารย์ปู่สอนเขางั้นหรือ ข้าคิดว่าบางทีเจ้าอาจเป็นดาราในแวดวงบันเทิงได้เลยนะท่านกำลังพูดถึงอะไรงั้นหรือ พวกหนุ่มๆนี่มันดีจริงๆทำให้ข้านึกถึงตอนสมัยหนุ่มๆ ข้ากับสหายของข้าแข็งแรงกันมากในเวลานั้น เรากินดื่มได้โดยไม่ต้องกังวลอะไร ภาพลวงตามันต้องเป็นภาพลวงตาชานมแก้วสุดท้ายหายไปไหนกัน
พี่ซูให้หยุนหยานไปแล้วเพื่อเป็นของขวัญสำหรับการพบกันครั้งแรก
ว่าไงนะข้าไม่ยอม ในฐานะปรมาจารย์ข้าเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาที่นี่แล้วข้าก็ช่วยเจ้าสอนลูกศิษย์ฟรีๆแต่แค่ชานมแก้วเดียวเจ้าก็ไม่อยากให้ข้าดื่มเจ้ารู้จักกฎแห่งการตอบแทนหรือไม่
ท่านอาจารย์ท่านดื่มแก้วของท่านไปแล้วแก้วที่เหลือสุดท้ายคือของข้านะ ท่านอาจารย์ท่านจะไปไหนเหรอ
ไม่ข้ารับไม่ได้ ข้าต้องระบายความโกรธของทุกอย่างในภูเขาราชาไม่สามารถทำลายได้ ข้ารู้แล้วข้าต้องไปที่ป้อมประตูการโจมตีของข้าจะได้ไม่ถูกโต้กลับ คลื่นพลังขั้นสุด ระเบิดยาอม เรามาถึงแล้วพวกมันดูถูกตระกูลอูและทำร้ายลูกชายของข้าจนบาดเจ็บสาหัส ข้าคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงและมีทหารมากมายและยังมีทักษะการโจมตีแบบผสานที่แข็งแกร่งคืนนี้ภูเขาราชาจะหายไป ศิษย์พี่สองข้าสาบานว่าจะล้างแค้นให้ท่านอย่างแน่นอน เร็วเข้าบางทีคราวนี้ข้าอาจจะแทนที่ศิษย์พี่สองได้ก็ได้ ข้าศิษย์คนที่สามสาบานจะล้างแค้นในการสูญเสียของเจ้าอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าศิษย์น้องห้าช่างขอบคุณจริงๆ สว่างมากเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้าลูกกลมๆนี้ ใหญ่ชะมัดเลย สุดยอดเซียวเซียวบอกซูอยู่เมื่อเขากลับมาข้าไม่พอใจที่เขาปฏิบัติกับข้าข้าต้องการชานมอย่างน้อย 2-3 แก้วต่อวันไม่เช่นนั้นผลที่ตามมาจะร้ายแรงแน่นอน
ใจเย็นๆ อาจารย์ ท่านสามารถดื่มในส่วนของข้าได้
ตกลงเป็นเด็กน้อยที่นิสัยดีจริงๆ
สมาชิกของตระกูลอูเสียชีวิตแล้ว